มาล่าเดนนะ
น้องไม่อยากชนะ
แล้วคนชนะไปแข่งกับพี่ลิน
อยากให้เอเดนชนะ
ไอ้นายอยากให้เอเดนชนะ เอเดนดึงให้ได้นะ สายตามุ่งมั่น เฮ้ย โอเค อ่ะไนล่าไปอีกข้างหนึ่งไป ไนล่าไปอีกข้างหนึ่งไปค่ะ พร้อมนะ
พร้อมนะ
หนึ่ง สอง สาม ไป ดึง เฮ้ย สูสี สูสี ไป ไป สูสี
ชนะผู้ชาย
เอเดนสองมือไป ดึง นั่นแหละ ไป ไป โอ๊ย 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 เจ็บเลย โอ้โห ลูกแม่ เอาไนล่ามาขอโทษน้องมา บอกเล่นกัน เล่นกัน มาขอโทษ เอาไปขอโทษน้องก่อน ไหน ถ่ายรูปหน่อย โอ้ ลูกแม่ เล่นกันนะเนาะลูกเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำทายาลูก โอเคไหม